โค้งเขาปิ้งงูครับ สกลนคร สังเกตเลยครับ
Three, two, one.
เอาละครับเดินทางออกจากน้ำตกถ้ำพระ ออกจากน้ำตกถ้ำพระครับผม บึงกาฬก็ใช้เวลาเดินทางเข้าสู่ที่พักนะครับ ก็ยังอยู่บริเวณของจังหวัดบึงกาฬอยู่นะครับ เราจองที่พักไว้ใกล้กับบึงโขงหลงนะครับ ชื่อที่พักถึงบึงรีสอร์ทนะครับ ราคาหลักร้อย แต่ว่าติดกับบึงครับวิวสวย อาหารอร่อย ตอนนี้เราชาวเราสองล้อนะครับ ก็เดินทางกันติดตามกันต่อไปครับผม ช่วงไปถึงที่พักนี่ก็ทางก็ค่อนข้างธรรมชาติครับ มีเล่นโค้งบ้างเล็กน้อยนะครับ สบายๆครับ ทั้งหมดก็ยังคงเป็นชาวไบเกอร์ 22 26 ชีวิต 22 คันนะครับ นี่ใหญ่สุดก็เป็น Goldwing นะครับ 1,800 ซีซีนี่ครับน้องเล็กสุดก็คงเป็นเรา cl300 พี่ใหญ่เขาก็ให้ขึ้นหน้าเลยครับ ก็วิ่งแบบละมุนละม่อม <laughs> สบายๆครับวิวสองข้างทางก็ชมบริเวณของจังหวัดบึงกาฬนี่ครับ ผ่านหมู่บ้าน ผ่านป่า ป่าส่วนใหญ่เป็นสวนยางนะครับทำการเกษตรยางพาราเยอะ นะครับ สลับกับนาข้าวนะครับ ถนนหนทางก็โอเคครับ ใช้ได้เลย นะครับ ไปเราไปที่พักกันครับผม ทีม biker เราก็มาถึงที่ ถึงบึงรีสอร์ทนะครับ ส่วนห้องเราก็จะเลือก A12 ครับ นี่เดี๋ยวพาเข้าไปชมห้องพักนะครับ ตอนนี้ จอดรถตามอิริยาบถตาม A12 โอ้ดูครับ ราคาหลักร้อยครับ ถึงบึงรีสอร์ท ราคาหลักร้อยดู พอเปิดนี่ไปปั๊บ เจอวิว โอ้โห สวยงามครับ มีแบบพักรวมก็มีนะครับ พักรวมคือ10 คนเลย นี่วิวระเบียงครับ บรรยากาศดีจริงๆครับ ก็ห้องแอร์นะครับ <laughs> มีแอร์ ทีวี ตู้เย็น จัดเต็ม คืนนี้เราก็พักนี่แหละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเซกายครับ เราจะไปปิ้งงูที่สกลนคร นะครับทีมงานเราพร้อม ไปแล้วครับออกจากอำเภอเซกากัน ตอนนี้ โค้งเขาปิ้งงูครับ สกลนคร สังเกตเลยครับ สุดยอดครับ ปิ้งงูปิ้งงูปิ้งงู รถเขาแรงครับต้องคันนี้ สุดยอดครับ ป๋าอ้วนเรา สุดยอด ปิ้งงูปิ้งงูปิ้งงู สุดยอดครับ นี่คือเขาปิ้งงูนะครับดู เส้นทางครับ โค้งเป็นงูขดเลยครับ เราไบเกอร์เราก็จะพักเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนนะครับตรงนี้เป็นสวนที่พักริมทางรัชมังคลาภิเษก สายไบเกอร์เราก็จะพักกันก่อนนะครับ สุดยอดครับมาเชลเรา เสื้อแดงสุดยอด ที่จุดพักรถนะครับแล้วเราจะไปกันต่อครับเขาปิ้งงูยังอยู่เขาปิ้งงู ตรงนี้อันตรายครับรถกำลังลงเขา รถกำลังขึ้นเขาครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ลงเขามา ปิ้งงูกันต่อ โอ้โห ปิ้งงูสุดๆ นี่แหละครับ โค้งเขาปิ้งงู สกลนครครับผม รอยต่อ เขาภูพานนะครับ โค้งแซบโค้งนัว เบิ่งเอาเลยครับผม มากหลาย สายสองล้อได้เล่นโค้งอร่อย ท่ามกลางธรรมชาติ สีเขียวนะครับ ไปลองเบิ่งนะครับ สายสองล้อแต่ว่านั่นก็คือเขาสกลนครภูพานนี่แหละครับ ไปเล่นโค้งเบิ่งครับ รับประกัน อีสานก็บ่ได้น้อยหน้าไผครับ อีสานบ้านเฮา นี่พี่ใหญ่เราเข้าโค้ง สวยงาม นะครับทริปริมโขงเฮากะประมาณนี้แหละครับเล่นโค้ง พอสมควร กะ จบทริปนี้อยู่ประมาณจัก รวม 2,000 กิโลนะครับ cl300 ก็ ไปกับ ซุ้มเพิ่น 1,000 ซีซีได้นะครับ แต่ว่า ก็ บ่ถึงกับเหนื่อยครับ เพราะว่าเพิ่นก็ขับแบบ ถนอมกันไปเรื่อยๆ สบายๆครับ สายซ้อน นั่งไปถึง 2,000 กิโลครับบ่มีปฏิกิริยาหยังครับผมใส่ได้เลยครับ จากนี้ก็สิออกจากสกลนะครับ เขา กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์เขาสารคาม เขาโคราชนะครับ ผมจะตัดเขา ลพบุรีเลยครับ กับนนทบุรี นะครับ แยกย้ายกันอยู่ช่วงประมาณโคราชครับ เพราะว่า พี่ใหญ่เฮาส่วนใหญ่ที่อยู่โคราชนะครับ โคราชหลาย นี่ CB 500X ครับผม เต็มสตรีม โอ้ยโค้งนี่ไหมแซ่บคักแกวะ โอเคเด้อครับเด้อ ซอยติดตามบ่าวสารคามกันไป เบิ่งม่วนๆครับ มักสายมอไซค์สายท่องเที่ยวสายกางเต็นท์ ติดตามกันไปนะพี่น้อง ม่วนประมาณนี้แหละครับผม ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามกันนะเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ มีคนฝาก ถามฝากรีวิวมาว่า สายซ้อนนั่งอยู่ใกล้ท่อ ฮ้อนบ่ว่าซั่น จริงๆ Honda เขาเฮ็ดมาตรงท่อเขามีกันความร้อนนะครับ ใส่ได้เลยครับ แค่อุ่นๆนะครับ